ครับสินค้านาทีทองนะครับ ที่โอท็อปนะครับ ช่วงเวลานาทีทองนะครับ ที่พ่อค้าแม่ค้าแต่ละบูธเอาออกมาจำหน่ายกันนะครับ
ข้าวเกรียบปลากุเลาไหมครับกรอบแน่นหอมปลาทะเลครับชิมได้เลย
ช่วงนาทีทองนะครับลดแลกเลยนะครับ ลดแลกแจกแถมนะครับ เสื้อผ้าก็มีหลากหลายเลยนะครับ ที่นำมาลดราคาในช่วงนาทีทองนะครับ ครับสินค้าเยอะจริงๆนะครับ ช่วงนาทีทอง ผู้คนก็มากมายเลยนะครับ